ชาวบ้านก็ตกใจและผวาด้วยเพราะว่าอยู่ดีๆมีชายแปลกหน้าคนหนึ่งไม่รู้จักกันมาก่อนเลยนะฮะถือมีดสปาร์ต้าเล่มยาวเลยเนี่ยไปไล่ทำร้ายไปบุกถึงหน้าบ้านทีนี้พอแจ้งตำรวจฝ่ายปกครองไปเนี่ยจับแล้วเจอยาบ้าในกระเป๋าด้วย
อืม เออ ครับ อา
เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดอีกแล้วและยอมรับมาบอกว่าอ๋อผมเนี่ยเสพยามาเป็น10
เออ ครับ
ปีแล้วด้วยนะฮะ
10 ปีแล้วเหรอ
10 ปีเลย
โอ้โฮ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยที่อำเภอบางคนทีสมุทรสงครามคือมีเพจดังเนี่ยเพจหนึ่งครับก็มีชาวบ้านส่งขอความช่วยเหลือไปนะจะเห็นว่าชายคนนี้ฮะเนี่ยอยู่ดีๆก็เดินมากลางถนนแล้วก็ถือมีดสปาร์ต้าเล่มยาว50
เออ
เซนมายืนอยู่ที่หน้าบ้านแม้ว่าคลิปนี้จะไม่มีเสียงอะไรนะคุณผู้ชมครับแต่ชายคนนี้พอไปยืนที่หน้าบ้านของผู้เสียหายแล้วพยายามตะโกนข่มขู่พยายามจะพูดอะไรบางอย่างลักษณะเหมือนกับคนเมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอน 8:30 27 พฤษภาคมเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวฟังครับบอกว่าคนก่อเหตุเหมือนจงใจเลยนะ
อืม
ในการถือมีดเนี่ยเดินตรงมาที่หน้าบ้านเลยแล้วก็แกว่งไปแกว่งมาพูดจาประมาณว่ามึงถ่ายคลิปเหรอทั้งที่คนในบ้านยังไม่มีใครหยิบมือถือมาเลย
ก็คือคิดไปเองหลอนแล้ว
หลอนไปแล้วหลอนไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาก็เหมือนมีการแบบว่าโวยวายกันต่อที่ผ่านมาเขาบอกว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนเลยนะฮะเคยเจอไหมเคยเจอชายคนนี้ไปเก็บมะพร้าวตามร่องสวนแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เขาห่วงเลยคือในบ้านมีเด็กด้วยเดี๋ยวกลัวเกิดการคลุ้มคลั่งขึ้นมาไปทำร้ายเด็กขึ้นมานี้มันอะไรมันจะเกิดขึ้นและมันเป็นสิ่งที่มันอันตรายกับชาวบ้านด้วยครับ
อืม
เพราะว่าถามคนแถวนี้แล้วเขาบอกว่าไม่ได้แวะบ้านไหนมาก่อนเลยคือเหมือนจงใจมาบ้านเราโดยเฉพาะแล้วก็เดินเข้ามาเลยบอกว่าใช้คำพูดคำว่ามึงถ่ายคลิปเหรอมึงจะเอาคลิปเหรอมึงจะเล่นคลิปเหรออะไรประมาณเหมือนแบบ เขาใช้โยงคำถามว่าเหมือนเราไปถ่ายคลิปเขาอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าณตอนนั้นไม่มีใครถือกล้องไม่ถือโทรศัพท์อะไรเลยมีแต่กล้องวงจรปิดแค่ตรงเนี้ย ลักษณะแบบว่าเหมือนจะหาเรื่องเอามีดฟันก็เดินมาก็ยังฟันฟันอยู่อย่างเงี้ยเหมือนว่าเขาจิตเขาไม่ปกติด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เองอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนิน
ทีนี้ทางฝ่ายปกครองอำเภอบางคนทีเนี่ยและตำรวจพอมีการไปคุมตัวชายคนนี้ได้นะฮะชื่อว่านายประหยัดอายุ 65 ปีทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยที่ตัวมีการเจอยาบ้า 8 เม็ดซ่อนอยู่ด้วยนะฮะอยู่ที่กระเป๋ากางเกงตำรวจก็เลยมีการคุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดก่อนเลยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าสีม่วงนะฮะมีสารเสพติดในร่างกายแล้วก็มีการสอบถามเจ้าตัวพูดจาไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมครับพูดจาวกไปวนมาบอกว่ามีสปาร์ต้าติดตัวตลอดเวลาเพราะเขาบอกว่าเขาหามะพร้าวก็เลยต้องพกมีดติดตัวไว้ตลอด
ครับ ครับ อืม อา อ๋อ
ทีนี้ไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยคือตั้งใจจะไปบอกบ้านหลังดังกล่าวนะฮะบอกว่ามีคนชื่อแก่ใหญ่
เขาเป็นศาสนา
บอกอย่าไปทำอะไรเขาเขาเป็นคนไม่ใช่คนไทยก็งงๆกันไปมาอ่ะลองฟังเจ้าตัวหน่อยละกันฮะ
เออ มีดปกติแล้วลุงพกตลอดอยู่แล้วถูกไหมคะ
ก็ถือตลอด แบบว่าถึงเดินไปหามะพร้าวอะไรเงี้ย
อืม
ก็ถือประจำ
คือเราตั้งใจที่จะไปบ้านหลังนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะลุง
จะไปบอกให้เขาว่าอย่าทำเลย
ลุงเสพมานานหรือยังคะลุง
อุ้ย เสพมาเสพมันเสพมั่งไม่เสพมั่งอ่ะบางที
ถึง 10 ปีไหม
ถึงมันถึง ขอโทษแต่ว่าผมข้ออย่างหนึ่งว่าเหตุการณ์ที่ผมคิดว่ากดจิตเนี่ย ขอร้องว่าอย่าทำเลย
มันเป็นไปได้ไหมว่าเราใช้สารเสพติดแล้วเราอาจจะมี
อ๋อคือไม่รู้
เออ
อาการแค่คิดไปเอง
เรื่องเพราะว่าอันเนี้ยพูดไปผมว่าเข้าใจว่าไม่มีสตินะครับ
ไม่รู้เรื่องงงไปหมด
แล้วก็นี่แหละเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
ทุกอย่างเขาเป็นศาสนาคริสต์
ตัวอย่างของคนที่เสพยาเสพติดมานานตามประวัติก็คือว่าไม่ต่ำกว่า
เห็นไหมเขาไม่ได้เป็นไทย
10 ปี
ครับ
ยาบ้านะกำลังพูดถึงยาบ้า
เขาอยู่บาง
แล้วทีนี้ก็เห็นว่า
เขาอยู่วัด
ข่าวยาบ้ามันมีทุกวัน แล้วก็เห็นความพยายามในการปราบยาบ้าคุณผู้ชมเอาจริงนะ
ก่อนนี้ว่าสอนหนังสืออยู่บทคิดเนี่ย
มันเป็นโจทย์ใหญ่มากๆ
ลุงเสพมานานหรือยังคะลุง
เพราะว่าวันนี้เลยเนี่ยมันมีรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการก่ออาชญากรรมของสหประชาชาติ
อุ้ย เสพมาเสพมันเสพมั่งไม่เสพมั่งอ่ะบางที
ครับ
เขาบอกว่าเอาเฉพาะเมื่อปีที่แล้วนะในการจับยาบ้า
ถึงมันถึง ถ้ารวมๆกันเนี่ย
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกและในอาเซียนเนี่ย
อืม
190 ตัน
โอ้โฮ
เยอะมาก เยอะเป็นประวัติการเลย
ครับ
เยอะกว่าทุกปีที่มีการจับได้
อืม
แล้วแหล่งผลิตยาบ้าแหล่งใหญ่ก็คืออยู่ที่รัฐฉาน
ครับ
ทางตอนเหนือของพม่า
อืม
แล้วใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่าน
ใช่ในการลำเลียง
เพื่อที่จะส่งต่อไปยังประเทศอื่นหรือในพื้นที่อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นยาบ้ามันจ่อที่จะทะลักเข้ามาที่ประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วหลังๆเนี่ย ทาง UN บอกว่าไอ้การผลิตยาเสพติดสังเคราะห์พวกนี้เนี่ยมันพยายามทำให้ต้นทุนเนี่ยต่ำลง
ครับ
แล้วผลิตทีละมากขึ้นเพื่อที่จะกระจายหรือว่าส่งของให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ปัญหายาเสพติดปราบยังไงมันก็ไม่หมดสักที
เออ ได้เยอะขึ้น